มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจัดงาน เฟรชชี่ Day and Night ประจำปีการศึกษา 2555 ซึ่งในปีนี้ขอบอกว่าดาวเดือนแต่ละคณะสวยหล่อเลยทีเดียวค่ะ แต่คณะไหนและใครจะเป็นดาวเดือนประจำปีนี้ เราไปถามที่มาของกิจกรรมดีๆแบบนี้กันก่อนค่ะ
คืองานที่เราจัดในวันนี้เราเรียกว่า Freshie Toon Party 2012 ก็คือว่าเป็นงานที่เราจัด สำหรับว่า แสดงความยินดีกับนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ในมหาลัยที่จริงเรามีเป็น service ของการจัดงานให้กับนักศึกษาที่เข้าใหม่ เราได้เตรียมตัวของเขาเนี่ยเพื่อจะได้มาอยู่ในเป็นสมาชิกใหม่ในมหาลัยนั้นควรจะต้องปฏิบัติทำตัวอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้มีการเตรียมตัวทั้งในด้านทางด้านวิชาการแต่ด้านความการเตรียมตัวจะเข้าเรียนเนี่ยต้องวางตัวอย่างไรต้องทำอย่างไรบ้างการใช้ชีวิตในมหาลัยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะต้องใช้เวลาอย่างไรบ้าง ในวันนี้เองก็เป็นการแสดงความยินดีให้กับเขาทุกๆคนเพราะว่าเขาเข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวของเราคือในวันนี้นะครับเป็นความร่วมมือของทั้งมหาลัยและก็บริษัทข้างนอกด้วยเพราะบริษัทข้างนอกก็มาสปอนเซอร์เรื่องอาหารที่จัดให้กับนักศึกษาเฟรชชี่ของเราทั้งหมดเลยนะครับในตอนค่ำวันนี้และในตัวของนักศึกษาเองก็พี่ๆกับน้องๆก็ร่วมมือกันในแง่ของการจัดเตรียม นักศึกษาที่จบออกไปแล้วบางคนก็เข้ามาร่วมงานด้วยนะครับแม้กระทั่ง Prince กับ Princess ที่คัดเลือกในวันนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้ไปคัดเลือกในความงาม นะครับหรือในความที่เรียกว่าเป็นคนที่สวยงามทางด้านร่างกายแต่งามทั้งกายและงามทั้งจิตใจนะครับโดยการตั้งคำถามถามจากการตอบของเขานะครับแล้วก็บรรยากาศก็เป็นความสุขสนานร่าเริงมีความกระชับ มิตรของระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องเพราะว่ารุ่นน้องเนี่ยเมื่อเรียนไปอาจจะประสบปัญหาก็สามารถถ้าเผื่อไม่เจออาจารย์ก็สามารถเจอเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน ที่จะได้ช่วยเหลือกันในแง่ของการเรียนการสอนได้นะครับ
สำหรับกิจกรรมนี้นอกจากจะมีการประกวดดาวเดือนแล้ว ยังมีการแสดงต่างๆบนเวทีมากมาย แต่ก่อนที่เราจะไปดูการแสดง เราไปถามความรู้สึกของผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลและตำแหน่งในปีนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพันวลิต ตุจิตานนท์ครับ ชื่อเล่นชื่อฮาร์ทครับ ได้รับตำแหน่งเป็น Prince ของมหาลัยอัสสัมชัญปี 2555 ครับ ก็ ทำทุกอย่างมันต้องตั้งใจนะครับ ต้องมีความพยายามครับ ถ้าเราอยากจะทำอะไรหรือเราต้องการจะได้อะไร เราก็ต้องพยายาม เราต้องขวนขวาย ถ้าเราไม่มุ่งมั่นกับมัน ไม่ตั้งใจ ไม่ทุ่มเทให้มัน เราก็จะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ จะไม่สำเร็จเป้าหมายของเราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ อรวรรณ สะอื้นลำ เป็น Princess ปี 2012 ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะ คือแบบไม่คิดว่าจะได้ เพราะว่าทุกคนก็สวยเหมือนกันทุกคนเลย แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงาน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าที่จูนได้เพราะว่าจูนเต็มที่กับมันค่ะ คือจูนอยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ เต็มที่กับงานที่เราได้รับมอบหมายค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปริยนนท์ปลื้มโลสวัสดิ์นะครับ อยู่คณะ Architect ครับ ได้รางวัลที่ 2 ครับ รู้สึกตกใจครับที่ได้รางวัลนี้ เพราะว่าผมเห็นว่าเพื่อนผมท่าทางน่าจะได้มากกว่าผมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนิตาสุภาแสงค่ะ มาจากคณะ MSME ค่ะ ได้รางวัลรองชนะเลิศ Princess ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ คิดว่าเราทำเต็มที่แล้ว ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ ชื่อณัฐินีอนุรักษ์ มาจากคณะลอนะคะ ค่ะ ก็ได้รับรางวัล Popular Vote แล้วก็ที่ 3 ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ก็ลุ้นเหมือนกันเพราะมีเพื่อนสวยทั้งเก่งหลายคนเหมือนกัน
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์นะครับ เป็นมาจากคณะ Law ได้รางวัล Popular Vote ครับ รู้สึกดีครับ เพราะว่ามีเพื่อนที่ดีแล้วก็เพื่อนๆคอยช่วยกันครับ ช่วยเกณฑ์คนมาหยอดเหรียญให้ก็เลยได้รางวัลนี้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อพลานุภาพปรีชมนะครับ ชื่อเล่นชื่อชินครับ ก็ได้รับรางวัลที่ 3 ของคณะ Prince ครับ ส่วนหนึ่งมาจากการที่เป็นคนที่ค่อนข้างกล้าพูดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรก็ทำให้สำเร็จนะครับ
หลังจากที่เราไปถามความรู้สึกของผู้ที่ได้รับตำแหน่งกันไปแล้ว เราไปถามความรู้สึกของผู้เข้าประกวดดาวเดือนปีที่แล้วกันบ้างค่ะ
วันนี้มาร้องเพลงค่ะร่วมกับโชว์ของ Prince and Princess ก็คือดาวและเดือนของมหาวิทยาลัยค่ะ สนุกสนานมากค่ะวัน รู้สึกได้ถึงความกระตือรือร้น มากกว่าทุกๆ ปีเลยด้วยซ้ำนะคะ ของรุ่นน้องปีหนึ่งที่เข้าปีนี้นะคะ ก็ รู้สึกมีความสุขค่ะ ดีใจที่น้องๆสนุกกับกิจกรรมที่จัดขึ้นค่ะนะคะ อยากให้เข้ามาร่วมกันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันได้รู้จักเพื่อนดีๆนะคะคือเราการที่เรามีเครือข่ายกว้างๆทุกคณะเนี่ยเป็นเรื่องดีมากนะคะ สมมติว่าเราไม่ถนัดอันนี้ให้คณะนี้ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้คือมันมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีด้วย ก็ขอให้น้องๆทำตัวดีๆนะคะ <laughs> เป็นตัวอย่างให้กับเป็นตัวแทนที่คณะที่ดีอะค่ะ
Someone got the house when we first met.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับดาวเดือนปีนี้สวยหล่อโดนใจเพื่อนๆกันไหมคะ และตอนนี้ได้เวลาไปดูการแสดงบนเวทีสนุกๆกันแล้ว แต่จะเป็นการแสดงอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
Again, I'm gonna away with me on a roller coaster ride. Again, I see your wildest dreams slowly come alive. Again, we gotta break the rules and party all the time.
భయపడుతున్నా ఓ క్షణమున బలపడుతున్నా.
I said, baby, please, but I just don't know. And I don't wanna do it right. Somebody told me you have a boyfriend, you look like a girlfriend, that I am bad, that is your passion, it's not your potential, I am essential. Somebody told me you have a boyfriend, you look like a girlfriend, that I am bad, that is your passion, it's not your potential, I am potential. But somebody told me you have a boyfriend, you look like a girlfriend, that I am bad, that is your passion, it's not confidential, I got potential, I want you to rush in the right. ขอบคุณนะ